ผมไปผมแหวกไปแล้วผมแหวกไปแล้ว
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
นี่แหละสไลเดอร์ไปเลยทางเลือกของเรา
เออ
ทางเลือกของเราโอ้ยผมจะรอดปะวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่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 
ผมจะรอดปะวะ
สี่สิบเอ็ด
ไม่ไหววะไม่ไหวเฮ้ย
อะไรอะลูกอม
ลูกอมเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อวิ่งวิ่งแข่งกันวิ่งแข่งกันวิ่งแข่งกัน
วิ่งแข่งเหมือนเดิม
อันนี้ยังเอาตัวรอดอยู่เออ เอากี่คนเนี่ยเอาสามสอง
qualify ที่ สามสองสามสอง
พี่เห็นพี่เห็นเองแล้วพี่อยู่ขวาสุดกับน้องสับปะรด
เฮ้ยผมตามหลังน้องไก่
กุ้งกิ้ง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 พี่ลงข้างล่างแม่งเลยทางลัดนี่แน่กูลงข้างล่างแล้วแหละกูลงข้างล่างแล้วแหละ
ผมขึ้นข้างบนอยู่ผมอยู่ข้างบน
อืม
ผมยังอยู่ข้างบน
ลงข้างล่างแล้วลงข้างล่างลงข้างล่าง ไปไหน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 กันไปไหนกันผมไปด้วย
เอ้ยเอ้ยผมไปแล้วผมไปแล้ว
แล้วก็ช่วยสองบาท
ผมไปแล้วผมไปแล้วผมแหวกผมแหวกม่านผมแหวกแบบดิจิตอล
เออเออเออเอือเอือ ตัว แหวก
ผมแหวกแบบดิจิตอล
แหวกอีกโอ้โหโดนทำไมโดนตรงนี้อีกแล้วโอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย เอ้ย ผมแหวกแบบดิจิตอลผมไปแล้ว
มือมือต้องรอด
ผมไปแล้วผมไปก่อน
โอ้ยรอดรอดรอด
ผมไปก่อน
รัวเขาให้
ผมไปก่อนเอ้ย
โอ้ยโดนหัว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 
เอ้ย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  เอ้ยโอ้ยล่วงอืม
โอ้ยอย่าล่วงอย่าล่วง
โอ้โห สองคน
อุ้ยมึงจะซูมทำไมเนี่ยมึงจะซูมทำไมเอาไปจิ้มตรงนั้นก็ซูมดิวะ
โอ้ย เอ้ยผมไปผมแหวกไปแล้วผมแหวกไปแล้ว
เอ้ ย เอ้ยเอ้ย
แหวกไปแล้วเอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ โหนี่ไงเบนด่านเมื่อกี้โอ้ยกูตกตรงไหนวะเนี่ยอีตรงที่แบบจะถึงแล้วมันพรวดอ่ะ
อ่า นี่ไงตรงสไลด์ตรงตรงสไลด์เนี่ยตรงสไลด์ลื่นเนี่ยแหละ
เนี่ยไอ้ตรงลื่นเนี่ยแล้วทำไงต้องโดดเหรอพอลื่นมาแผะเลยอ่ะ
ใช่ลื่นไปปุ๊บแล้วก็ต้องโดดแต่ต้องโดดให้ถูกประตูนะ
โอ้เราอยู่ทางซ้ายเลย
ไปแล้วครับผมไปแบบดิจิตอล้
ที่ดี โอ มี
ไปแบบดิจิตอล
ดิจิตอลอีกแล้ว
ไปแบบดิจิตอลไปแบบดิจิตอล
ขวาดีกว่าขวารอดรอดรอด
หลบแบบดิจิตอล หลบหลบแบบดิจิตอลโอ้โหอะไรวะเนี่ย หลบเอ้ย
เดี๋ยวจะไปจกม้าตายเดี๋ยวตกม้าตายเดี๋ยวไปจกม้าตายปับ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 
เอ้ยไปแบบดิจิตอล
พวกอ้าวโอ้โหโดนหน้าสองทีสามทีลูกคิดเบียดแทบไข่แตก
หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล
โอ้โห
หลบแบบดิจิตอลไปแล้ว
โอ้โห โอ้โหอะไร
หลบแบบดิจิตอล
อะไรวะเนี่ย
หลบแบบดิจิตอล
ทะเลาะกับประตูอยู่
เอ้ยดิจิตอลหน่อยวะ
ทะเลาะประตูอยู่น้องน้องน้องไก่น้องไก่พี่
เอ้ยไปไปไป
ปึ๊บ
นี่แหละสไลเดอร์ไปเลยทางเลือกของเรา
เออ
ทางเลือกของเรา
ประตูไหนอ่ะประตูไหนสไลด์หนึ่ง
เอา
สองโอ้โหไม่
โอ้
ว่าคือด่านนี้มันต้องสไลด์ไปเลยข้างล่างเลย
สไลด์เลยเหรอ
แป๊ดเลยเออสไลด์เลยวิ่งไปถึงปุ๊บสไลด์กระโดดอะกระโดดพุ่งอะแล้วก็ให้มันปูดไป
ผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ยผมอยู่ตรงไหนวะ
เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเอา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 ค้างอีกโอ้โห map สวยเกินอีกเอาค้างเอานี่เซิร์ฟ
เอา ค้างค้าง เฮ้ยผมอยู่แถวหน้าวะผมอยู่แถวหน้าวะ
พี่เห็นแล้วเองอยู่อยู่ข้างหน้าพี่เลย
เอ้ยผมไปแล้วนะผมไปก่อนเอ้ยอย่าดึงดิเอ้ยอย่าดึงอย่าดึง
เอาดึงดึง ดึงก่อนแหละดึง
เอ้ยอย่าดึง
ดึง
เอ้ย
อืบนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยนี่ไง ผมไปแล้วเนี่ย ไปแล้วผมไปแล้ว
โอ้โห พยายามอย่าชนน่ะ ถ้าชนแล้วมันจะกลิ้งอะ
เออดึงก่อน
ถ้าชนแล้วแม่งจะกลิ้งอะ อืม กูดึงแซนด์วิชน่ากิน อื้อฮือ ไปทางคนเยอะนี่ไม่ค่อยรอดเลยนะเรา
เออ ไปแล้วผมตรงกลางตรงกลางไปแบบดิจิตอล
เข้าไปเข้าไป ไปนั้น
ไปแบบดิจิตอลอย่าดึงดิเฮ้ย
ไปแบบดิจิทัลเหมือนกัน แอบเข้าไป
อย่าดึงอย่าดึง
แอบเข้าไป แอบ
แหวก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 ประตู
อีกแล้วประตูประตูนี่มันหนีบจังเลย ประตูประตูประตู
แหวกประตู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 ไปแล้ว
เฮ้ย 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 รถบีบ โอ้โฮ ไข่แทบแตก <laughs>
แบกประตู แบกประตูแบบดิจิตอล
อือ
โอ้โห
มีเรื่องกับลูกอม มีเรื่องกับลูกอม
โดน
อืม อื้อฮือลูกอม
แหวกประตู
ลูกอม
แหวกประตู
เอื้อ อื้อฮือ เต็มฝา
แหวกประตู
โอ้ลูกคิด ลูกไม่คิดลูกไม่คิดแล้ว
แหวกประตู โอ้ยไม่คิดแล้ว
ไม่คิดแล้ว
ไม่คิดแล้วเอ้ย
ไม่คิดแล้วอีนี่ อ๋อ
โอ้ยผมจะรอดปะวะผมจะรอดปะวะผมจะรอดไหมโอ้โหอะไรย่ามาเอาหน่อยเอาหน่อย
เอ๊ย ๆๆแตะๆๆ ๆสี่สิบสอง ไม่ถึงโอ้โฮ
เจอผมหน่อย่
นี ยาก ยากอยู่ตรง ยากอยู่ตรงทะเลาะกับกังหันนี่แหละ
อ่ามาหน่อยมา
ไอ้กังหันนี่แม่งก็หาเรื่อง
เห็นเขาบอกว่าด่านนี้มันยากมากเลยนะเพราะดูมันมีที่หมุนที่หมุนด้วยปะ
ยากยาก ยากที่สุดเลย
เฮ้ยผมอยู่แถวหลังว่ะพี่อยู่ไหนวะเอ้ยอยู่ใกล้กัน
เนี่ย โอ้ เห็นเลยข้างหน้านี้
ไปดิ
เปลี่ยนสีมาตลอดเลยวะ
ดึงก่อนหนึ่งที
เปลี่ยนสีมาตลอดเลยวะ โอ้โฮดู
ดึงดึงก่อน
ๆ ปล่อยไป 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 โอ้ย แหลก แหลกหน่อยหนึ่ง แหลก แหลกไหม แหลกไหม
ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน
อันนี้ อันนี้พี่เอง อันนี้พี่เอง <laughs> โอ้โฮ แหลกไหม แหลกไหม
เอ้ย
แหลกไหม
โอ้ย
ตรงคนเยอะ ๆแหลก
โอ้ย
ๆ แหลก ๆ หน่อย ๆไหม
โอ้ย
โอ้โฮ ปลิว
โอ้ยโอ
เอื้อโอ้โฮ
้ยโอ้ยโอ้ยอย่าโกยดิอย่าโกยดิ
ชีวิตมันเศร้า
อย่าโกยดิ
ชีวิตมันเศร้าจะเดินเอาให้เสาเสาฟาด
อย่าโกยดิ เอ้ย
ชีวิตมันเศร้าเดินไปให้เสาฟาด เสาฟาด
อืมเอ้ย
เสาฟาด โอ้โฮ โดด Hat trick เลย โอ้โฮ อีด่านนี้
เอ้ยผมไปแล้วผมหลุดแล้วผมหลุดผมหลุดหลบแบบดิจิตอล
อึ อึ
หลบแบบดิจิตอล
อึ อึอุอือ
หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลไปแล้วหลบแบบดิจิตอลด้วยโอ้โหอันไหนอันไหนกังหันใหญ่กังหันใหญ่ว่าไง
อือ โอ้โฮ
โอ้ย
ฮึบ อะ เฮ้ย รอด เฮ้ย ๆ รอดได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยกังหันใหญ่ว่ะ
ปกติไม่รอดนะ
อย่าทำโอ้โหติดกังหันใหญ่ติดกังหันใหญ่
ปกติไม่รอดนะ โอ้โฮ รอด
ติดกังหันใหญ่เอ้ยผมไปแล้ว
รอดได้ไงวะ รอดได้ไง หนึ่งตัวผ่านไปเส้นชัย ผัว
ผมไปแล้วผมไป
โอ้โฮ หน้าคะมำ
สอง
หน้าคะมำ สองตัว
เอ๊บ
เอาดิ อีด่านนี้ได้ก็รอดแล้ววะ เก่งแล้ววะ
เฮ้ย
ฮึบ โอ๊ย โอ้โฮ ตกอีกแล้ว อื้อฮือ มึงนี่ ปื๊ดพัวปึ๊บ
เอ้ยตกโอ้โห
อืม เอาให้เสาเล่น เอาให้เสาเล่น มันต้องมีเหลี่ยม
เอ้ย
คนเรามันต้องมีเหลี่ยมสิคนเราเออ
มันต้องเหลี่ยมเหลี่ยมมันต้องมี เหลี่ยมมันต้องมี
เออ อือ
เอ้ย
เอ๊ย รอดเว้ย
เอ้ย
อือ เฮ้ย ๆ อย่ามายุ่ง อย่ายุ่งกับพี่ อย่ามายุ่งกับพี่อย่ามายุ่งกับพี่
เอ้ยโอ้ยโอ้โหผมนี่แม่งอุตส่าห์รอ
ไอ้นี่มึงอย่ามายุ่งกับพี่
อุตส่าห์รอโอ้ยโอ้ยไปไหนวะเนี่ย
มึงอย่ามายุ่งกับพี่มึงอย่ามายุ่งกับพี่ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย โอ๊ย รอดแล้ว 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 หน้าคะมำ
เอ้ย
หน้าคะมำ อย่าดึง
เอาหน้าขมำเอ้ย
หน้าคะมำ ก่อน นี่แน่ โอ้ยโหดว่ะด่านนี้ผ่านว่ะเดี๋ยวพี่ดูก่อนเดี๋ยวพี่ดูก่อน
พี่พี่ผ่านแล้วเหรอ
โอ้ยมีคนรออีกห้าตัว แล้วมีคนรออีกห้าตัว
เอาเฮ้ย ผมล่วง ผมล่วงไม่มีทั้งหัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยเองเลขอะไร
ไม่มีทั้งหัวแล้วเนี่ยผมอะ
หนึ่งศูนย์ ศูนย์สองห้า
เอ้ยล่วงว่ะล่วงไม่ไหวว่ะไม่ไหวเฮ้ย
เก้า เฮ้ยอึ๊บ
เฮ้ย
พุ่งอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอีกนิดเดียวทันทันทัน
โอ้โห